สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Unreal Nights at Candy's ผมนะ หรือว่า Five Nights at Candy's แบบ 3 มิตินั่นเองครับผมนะ เกมนี้เพิ่งมาเลยเว้ย ผมเข้าไปดูในเว็บมันเพิ่งจะลงเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้ว ทุกท่านอาจจะเคยเห็นแต่ว่าที่ผมเล่นอยู่นี้คืออัปเดตล่าสุดของเกมนี้เลยผมนะ ผมก็เคยเล่น Candy มาใช่ไหมแต่ผมไม่เคยเล่นแบบ 3 มิติจะเป็นยังไงมาลองกันครับผมนะ มันจะคล้ายแบบไอ้ Back to 80 ป่ะมันมีให้เลือกคืนด้วยเนี่ย ผมเล่น New Game ก่อนแล้วกัน โอเค Enter to continue จ้าบอกว่าจะบอกวิธีการเล่นนะ โอเค
Hello, hello, hello there.
อ่ะฮัลโหล
This is the junior manager here to congratulate you on your new job as the night guard here.
ไม่มีซับเห รอเวรกรรม
It's great to finally have someone who can qualify for the job, as we used to have to share a single alternating shift with you.
ประตู เปิดได้เรื่อยเหรอ แบตไม่หมดเหรอ
But with you here now, it's going to be no problem. It's also convenient too, considering we've been getting more customers ever since that Freddy Fazbear's joint shut down yesterday.
วะ ไม่มีแบตเหรอ
Probably some kind of tax fraud or something. I never seemed to like that place. Always felt like something bad was going to happen.
อ่าฮะ
Anyways, about your role as a night guard here,
โอเค
I want to give you the basic instructions so you would know what to do.
ว่ามา
As it said in the paper, your main job is to watch over the animatronics from 12 a.m.
จ้ะ
to 6 a.m.
ดูหุ่นโอ เค
to make sure they don't get damaged or anything. We've had reports of them becoming free-roaming after hours, in which case they shouldn't bother you. On your desk, we've given you the required items you'll need for your shift. The first one is a night vision camera, which is very useful considering we shut off most of the lights after hours. Also, depending on what your preference is, we have given you a flashlight that may not be as efficient as the camera. You also have a set of security doors in your office that can be used in the case of a dangerous burglar entering the building. That may seem a bit overkill, but those are the standards nowadays. Well, I think I've covered everything. Don't fall asleep, and I'll call you again tomorrow.
นั่นไงมาแล้วดูแม่งเดินไปเดินมา <laughs> แต่ว่าแบบไม่จำกัดอ่ะก็เนี่ยเปิดมาประตูก็ปิดเลยงั้นผมอยู่แต่ในนี้ผมก็รอดแล้วป่ะวะผมจะออกไปทำไม <laughs> ใช่ไหมห้องมืดมาเปิดไฟไหมอ่ะมันปิดไฟทำไมเนี่ยทำไมไฟมันดับเหรอตอนแรกมันสว่างกว่านี้ป่ะหรือมันอย่างนี้อยู่แล้วทำไมไฟมันมืดจังเปิดไฟได้ไหมมันมืดมากอ่ะทำไมมันมืดอย่างเงี้ยทำไมมันปิดไฟวะ God damn it เปิดอันนี้คือเราดูอ๋อนี่คือห้องเก็บของมันก็ว่ามันคืออะไรแล้วกล้องมีแค่อันเดียวคือดูห้องเก็บของเนี่ยนะดูเพื่อโอเคเปิดประตู ไม่กล้าออกอ่ะดูแม่งเดินไปเดินมา ออกซะหน่อยไหมอ่ะไหนก็ไหนละ เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟไม่ได้ด้วย เราต้องทำอะไรต้องทำอะไรถึงตี 5มาสำรวจร้านซะหน่อยผมนะดูมันอยู่ตรงนั้น ไม่สนใจผมเลยมันยังไม่เห็นผม <laughs> ไง Candy เอง Candy ป่ะหรือว่าชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้เดี๋ยวแม่งเดินเป๋ไปเป๋มา <laughs> โอ้ water tank ผมต้องไปเปิด ไฟที่ไหนหรือเปล่ามันมืดอะไม่อยากให้มืดอะให้มันสว่างได้ไหมอะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ตรงนี้นี่ ผมสงสัยว่าไอ้กล้องที่ผมเห็นที่อยู่ตรงจอมันอยู่ห้องไหน เห็นชั้นมันคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่ชั้นนี้เนาะ งั้นตอนนี้ก็สำรวจก่อนดีกว่า ทำความคุ้นชินกับสถานที่ผมเนี่ยอยู่แต่ในห้องก็ไม่ได้อะไรต้องสำรวจสถานที่ก่อน โอเค ตู้เกมนี่เพียบเชีย arcade room นี่เสียงมันอยู่ข้างๆได้ยินไหม เราเดินผ่านไปอู้ ลิงอ่ะปิดผ้าม่านลิงได้ไหม คล้ายๆฟ็อกซี่เอาไม่ใช่เหรอคล้ายฟ็อกซี่ใน Back to XD ไม่ใช่เนาะผมปิดไม่ได้มันค้างอยู่อย่างนั้น เปิดประตูไม่ได้ประตูล็อก Party room 2 3กด Tab ได้แหละ โอ้นี่ไงไฟฉายมันมีแบตอยู่เลือดก็ 100% ฮะเลือด 100% แปลว่ามันค่อยๆลดเหรอ Control 6 to use night vision IMB to switch camera โอ้ยโอ้ยโอ้ย shit โอ้ยนี่เสียงกูไปแล้ว fuck this shit ชิบหายแล้วหนีไปทางไหนวะ หวัดดีเดี๋ยวแมงวิ่งเดี๋ยวแมงวิ่ง <laughs> จุกบิดอันเน่ <laughs> โอ้ยเฟน โอ้นี่ห้องครัว โอ้ยหนอเดี๋ยวแมงวิ่งแค่จุกบิดจุกบิด มันวิ่งเหมือนจะเร็วนะมันเหมือนจะช้าแต่มันก็เร็วอู้ชิบหายแล้ว เย่เก้าอี้ดนตรีเย่ <laughs> อุ้ยกูรอด โอเคปิดไฟ ปิดไฟมันจะเห็นไหม ขออ่านเนี่ยมันบอกอยู่ Control 6 to use night vision มีกล้อง night vision โดย RMB to switch camera LMB to turn on off IMB to hold physics object บอกถือขอได้เลยเหรอ LMB to click item X to move core โอเคผมกด 6 แล้วก็กด เลื่อนกล้องอ๋อเลื่อนกล้องกดขวาตรงที่ตรงหน้าจอทีวีนู่นแน่เลยใช่ไหม ผมมี Night Vision Goggle ผมนะสามารถมองเห็นในที่มืด <laughs> What the fuck <laughs> แต่เราก็ไม่ต้องทำอะไรการที่แบตมันไร้ขีดจำกัดแบบนี้ Night 2ก็แล้วกัน นะ มันคล้ายๆไอ้ Back to 80 เลย
Hello, hello.
โอ้นี่ไง มาแล้วไฟ
Hey, great job last night on your shift there.
ใช่ไหมมันเริ่มมาแล้ว
Did the animatronics bother you at all? I'm just asking because, well, we've been getting some reports about the animatronics' behavior
นี่ไงคลิกขวาแล้วมันจะ เปลี่ยนห้อง โอ้เห็นจริง ด้วย
and their security features seeming to become a bit too sensitive,
เปิดได้ไหมต้องเปิดก่อนไหมไม่งั้นแบตรู้สึกว่ามันจะ
especially during the night.
มันลดไวเหลือเกิน เปิด
Which is why I just want to check in with you.
ให้หมดเปิด ให้หมดเปิดให้หมดก่อน
Their programming is made so that they will enter a chase mode if they see you and will attempt to capture you. Now, this feature has been prone to some injuries.
เก็บนี่ ไฟฉาย
This all started to happen about 1 month ago, around the time of the
เนี่ย ไอ้ blank stability คืออะไรอะ
incident.
ไอ้ค่า blank stability คืออะไรมันลดลงเรื่อยๆ
Must have had some kind of impact on their systems.
อะ
So just make sure you try and distance yourself from the other characters as much as you can.
อ่าฮะ พยายามออกห่างหุ่น
And remember, you can use the doors to block them as well. Oh,
อ่าฮะ
and before I forget, I should tell you about the other character, Blank, the one over in the drawing room.
blank
He operates a little bit differently than the other mascots.
ยังไง
We used to get reports saying he would attempt to break your office window, but the more recent ones say otherwise. Just like the other animatronics, he has very oversensitive security systems that can be harmful to you. However, Blank seems to stay dormant for a period of time before activating. So as you can see on your screen, we have installed a personal meter for you to track his activation time.
Can I take your order?
In order to make sure it doesn't time out, you have to go to Blank in person and press B on him to reset his time.
Can I take your order?
Well, that should be it for tonight.
Can I take your order?
Remember to reset Blank, monitor the others, stay safe, and I'll talk with you tomorrow.
Can I take your order?
มันบอกว่าเราต้องหา blank แล้วก็กด อะไร
Can I take your order?
เออ
Can I take your order?
Can I take your order คืออะไรอ่ะ คือผมเอาไว้วัด เอ้าเองเหรอ ตัวไหน Blank มันบอกว่า ไอ้นี่ไม่ใช่ Blank ดิ มันเป็นแค่เพนกวินธรรมดา ผมนึกว่าไอ้นี่ชื่อ Blank มันบอกว่า Blank อ่ะ เราต้องไปที่ตัวมันแล้วกด B เองใช่ไหม Blank ผมก็นึกว่าเพนกวินนี่ชื่อ Blank ผมลืมชื่อมัน ผมก็นั่งฟังอยู่ มันก็บอกว่า Blank จะ มา
Hello, hello. Hey, great job last night on your shift there.
คือเราต้อง ไปที่ Blank แล้วกด B วิธีการ รับมือ Blank อ่ะ
Did the animatronics bother you at all?
ส่วนไอ้เพนกวินนี่คงจะปิดประตูธรรมดา
I'm just asking because, well, we've been getting some reports about the animatronics' behavior
มั้ง แล้ว Blank อยู่ที่ไหนทางนั้น
and their security features seeming to become a bit too sensitive, especially during the night.
เปิดดิ ต้องไปกด B ที่ Blank
Which is why I just wanted to check in with you. Their programming is made so that they will enter a chase mode if they see you and will attempt to capture you.
แบงค์งั้นเราไป สำรวจ หาแบงค์หน่อยแบงค์อยู่ไหน เฮ้ยแบงค์อยู่ ไหน แบงค์ ไม่ cast เกมแบงค์
Now, this feature has been prone to some
<laughs> ทุย
injuries. This all started to happen about 1 month ago, around the time of the
ไป หาห้องที่แบงค์อยู่ มันลดเร็วมากนะ ผมต้องเดิน
incident.
อันนี้คือมัน บังคับให้ผมต้องออกมาจาก
Must have had some kind of impact on their systems.
ห้องเพื่อไปหาไอ้แบงค์ไงเนี่ย
So just make sure you try and distance yourself from the other characters as much as you can.
ส่วนเพนกวินเมื่อ กี้นี่ผมชนหน้าแม่ง ยังไม่เป็นอะไรก็คงไม่เป็นไรมั้ง อันตรายเขาไม่ค่อยมี
And remember, you can use the doors to block them as well. Oh, and before I forget, I should tell you about the other character, Blank,
แบงค์อยู่ ไหน แบงค์อยู่ ไหน
the one over in the drawing room. He operates a little bit differently than the other mascots.
อยู่ใน drawing room อะไรสักอย่าง ไหน
We used to get reports saying he would attempt to break your office window, but the more recent ones say otherwise.
Dining room เหรอห้องครัวปะ
Just like the other animatronics, he has very oversensitive security systems that can be harmful to you.
ชิดชิดชิดผมต้องรีบหาไอ้แบงค์
However, Blank seems to stay dormant for a period of time before activating.
ชิด ชิด
So as you can see on your screen, we have installed a personal meter for you to track his activation time.
ห้องมันก็กว้างเหลือเกินหาไม่เจอ
In order to make sure it doesn't time out,
Candy มา โอ้ shit
you have to go to Blank in person and press B on him to reset his time.
เวร กรรมเอ้ยอย่าเดียว จ
Well, that should be it for tonight.
ุก หาแบงค์ไม่เจอแบงค์ไปไหนแบงค์แบงค์ไปไหนแบงค์ภาร กิจการตามหา
Hey, great job last night on your shift there.
แบงค์ยังดำเนินต่อไปผมนะผมไม่รู้ว่าแบงค์อยู่
Did the animatronics bother you at all?
ที่ไหน ไม่รู้ว่าแบงค์เป็นใคร
I'm just asking because, well, we've been getting some reports about the animatronics' behavior,
แบงค์เป็นลูกเต้าเหล่า ใคร ทำไมถึงต้องออกตามหาแบงค์
and their security features seeming to become a bit too sensitive, especially during the night.
ถ้าผมหาแบงค์ไม่เจอ นี่ผมตายเลยวะโอเค
Which is why I just want to check in with you. Their programming is made so that they will enter a chase mode if they see you and will attempt to capture you.
หวัดดี เพนกวินไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ปล่อยไป
Now, this feature has been prone to some
ปัดโถไอ้
injuries.
บ้า
This all started to happen about 1 month ago around the time of the
แคนดี้แม่งทำให้ตัวเสียเวลา Come on man ไปรีบไปหาแบงค์
incident. Must have had some kind of impact on their systems.
มันตามถึงนี่วะปิด ประตู
So just make sure you try and distance yourself from the other characters as much as you can.
โอ้ยเนาะ แล้วก็จุกออกมา ทางนี้
And remember, you can use the doors to block them as well.
หวัดดีเพนกวิน
Oh, and before I forget, I should tell you about the other character, Blank,
แบงค์
the one over in the drawing room. He operates a little bit differently than the other mascots.
dining room ใช่ไหม
We used to get reports saying he would attempt to break your office window, but the more recent ones say otherwise.
นี่ ไงโอเค B โอเค
Just like the other animatronics, he has very oversensitive security systems that can be harmful to you.
เนี่ยกด B มันจะ reset ผม นะ blank stability เห็นไหมกด B จะ reset ผมต้องคอยมา reset มันเรื่อยๆแต่ถ้าอยู่ใน นี้ตลอดทั้ง
However, Blank seems to stay dormant for a period of time before activating.
คืนจะอันตรายจะโดนลุม นั้นต้องออกไปบ้าง
So as you can see on your screen, we have installed a personal meter for you
แล้ว เพนกวินล่ะเพนกวิน ผมต้องป้องกันไว้ไหมผมไม่ ปิดประตูห้องไว้ดีกว่า
to track his activation time.
อันตรายเพนกวิน
In order to make sure it doesn't time out, you have to go to Blank in
Can I take your order?
นั่นไงใคร take your order มา
person and press B on him to reset his time.
แล้วเนี่ย
Well, that should be it for tonight.
No no เพนกวินอย่าเข้ามาชิบ
Take your order.
Remember to reset Blank, monitor the others, stay safe, and I'll talk with you tomorrow.
หายแล้วปิดประตูไม่ได้ เพนกวินมันเข้ามา
Can I take your order?
มันมาทำลายปุ่มประตูผมแน่เลยปุ่มประตูผมไม่อยู่แล้วเมื่อกี้ เพนกวินถ้าเกิดว่าปล่อยมันเข้าออฟฟิศไปทำลายปุ่มประตูมั้งใช่ผมเดาความสามารถมัน ผมต้องจำตำแหน่งห้องครัวให้ได้ว่าแม่งเนาะเดี๋ยว ผมจะป้องกัน Candy ด้วยไอ้นั่นไม่ได้ละด้วยประตู แม่มนี่ไง kitchen เอ้ยไม่ใช่ kitchen ดิมัน dining room นู่นๆห้องนู้นเห็นแล้ว โอเคแล้วเข้าไปนี่ ให้แบงค์ reset อ๋อห้องที่แบงค์อยู่คือห้องเก้าอี้ดนตรีแหละเอาจริงเราจุ๊กก็ได้นะ ถ้ามันเข้ามานี่เราก็จุ๊กเก้าอี้ดนตรีแม่มแล้วคอยกดแบงค์อยู่ตรงนี้ อาจจะพอไหวในคืนที่สอง คือหลังๆไม่แน่ใจแต่คืนที่สองอาจจะพอไหวอยู่ก็ได้ ลองดู สเต็ปเฝ้าแบงค์ ไม่ให้แบงค์ไปไหน เพราะแบงค์มันชอบเที่ยวไปเรื่อย ไอ้แบงค์นี่มันใช้ไม่ได้จริงไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เนี่ย <laughs> ตูล้อมาตั้งแต่ตอนผมเล่นเกมธรรมดาแล้ว ชื่อแม่งแบงค์ <laughs> ไอ้แบงค์ฮะ เข้าใจไหมไอ้แบงค์ หัวเกรียนเหมือนกันด้วยนะเราเนี่ย <laughs> เย็นดีไหม เย็นดีใช่ไหมเออเข้าใจเข้าใจ <laughs> แบงค์นี่มันหัวใสจริงๆ ใช่ไหมถ้าเกิด Candy มาผมสามารถเล่นเก้าอี้ดนตรีจุกรอบเก้าอี้ได้น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าออกไปจำตำแหน่งของร้านหน่อย Dining Room จะอยู่ที่ตรงกลางของห้องนี้เลย แล้วก็มีห้อง Kitchen ตอนนี้มีแค่ 3 ตัวคือเพนกวิน Candy ชมพู แล้วก็ไอ้แบงค์ ตอนนี้ยังโอเคอยู่ ถ้ามีมากกว่านี้แล้วมีตัวอื่นทำไง นี่ไง อ้าว นึกว่าบอกชื่อเวรกรรม Dancing Play Eat Draw ก็คือมี 5 ตัวใช่ไหม เดี๋ยวจะมีตัวสีฟ้าแล้วก็จะมีลิงมาเพิ่ม ไอ้ลิงอ่ะ ผมว่าผมต้องคอยไปปิดม่าน แล้วผมว่าห้องที่ไอ้ลิงอยู่แม่งอยู่คนละฟาก เป็นไปได้ว่าผมต้องวิ่งเหนื่อย ถ้าไอ้ลิงมา ตอนนี้ลิงไม่มาโอเคอยู่ คอยกดแบงค์ ไงแบงค์ กดแบงค์ มองหน้าหาเรื่องนี่มันเหนียวเลยโหเอ้ย เวลาไม่หมดก็ทำอะไรก็ไม่ได้ ยืนค้าแบบแสดคิดว่ากลัวคิดว่ากลัวแล้วต่อยใจเย็นใจเย็น ผมสามารถชนได้ใช่ไหมเออไม่ได้เกิดขึ้น เนี่ยเอาเอาฮะฮะแขนหักอะแขนหายไปไหนฮะฮะ ฮะโดนหนูแท้เดี๋ยวนึกว่าแน่ <laughs> ตูก็ห้าวเหลือเกินกับอะไรที่มันไม่มีทางสู้ ว่าไปหยิบได้ไม่ใช่กดอะไรหยิบ มันหยิบของได้ไม่ใช่แป๊บนะ แท็บ RMB to hold object อึบ อึบอึบอึบไม่ได้อะ LMB turn on off camera IMB switch camera 6 The fuck งงระบบปุ่มเว้ย เขาบอกว่ากดกล้อง Control 6 to use Navision IMB to switch to camera เนี่ยผมสามารถเปลี่ยนเป็นกล้องได้แล้วไหนละกล้อง อ้าว What อ๋อ ไอภาพนั้นตอนที่เราเล่นเกม Candy จำได้อยู่ ก็คือผ่านแล้วใช่ไหมโอเค เฮ้อโอ้ย ตามมา โอ้ย ไวรัสกิน โอเคผมนะค่อยๆทำความเข้าใจเกมนี้ไปทีละคืนนะโอ้เดี๋ยว เกือบลืมมันเลยเนี่ยมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> แต่ไว้ต่อ part ต่อไปผมนะก็มาเล่น2คืนแค่2คืนก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะคืนที่3ที่4จะมีตัวมาเพิ่มแล้วก็วิ่งกันป่วนในร้านนะผมนะวิ่งกันไปใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานที่ใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็ลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night พิว